คณะข้างๆนี่โคตรแจ่มเลยว่ะ เบิ่ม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 
สวัสดีเจ้าทุกคนปันจือหวานเนอะยินดีที่ได้ฮู้จัก
มันนอก
พูดสำเนียงอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอออยู่บ้านนอกไปเรียนบ้านนอกดิวะจะมาเรียนในเมืองทำไมอ่ะ
กูเห็นหน้าแล้วหิวราบเลยอ่ะ
เธอ เราขอนั่งด้วยได้เปล่าอ่ะ
นึกยังไงไปยุ่งกับอันธพาลประจำมอวะแถมยังไปปลุกเขาตื่นอีก ลูกมาเฟียนะเว้ยไม่รู้หรอ
จริงแกกล้ามากเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวก็เจอดีหรอก
จะนั่งก็นั่งดิ
ขอบคุณนะ
ไหนเป็นงั้นนะเขาปรับนิสัยแล้วเหรอ
มังคุดนี่หวานปะ
ฮะ มังคุดค่ะ
อันนี้หวานปะเนี่ย
ก็จะหวานติดเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
ไม่เห็นหวานเลย เปรี้ยวขนาดนี้เอามาขายได้ไงวะ
ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจดีแฮะ นี่ฉันถามเธอนะ
ก็ หวานอมเปรี้ยวอ่ะ
โอเค ฉันชอบกินเปรี้ยวพอดี แลกกัน
อืม
ทุกคนเปิดหน้า 32
นี่ ตื่นได้แล้วอาจารย์มาแล้วเปิดหน้า32ด้วย
เฮ้ยมึงดูดิ แค่เงินจะกินน้ำไม่มีเลยว่ะ
โคตรจนอะเหม็นกลิ่นคนจนว่ะ
คงไม่มีปัญญาซื้อหรอกอเมซอนอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่มีเงินก็ไม่ต้องกินดิวะ
เฮ้ย พูดอะไรกันอ่ะพูดใหม่อีกรอบดิ วันนี้ฉันอารมณ์ดีเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง อ่ะ ดูอะไรอยู่อ่ะอย่าไปแข่งเหรอ
ก็ ชุดบัลเล่ต์สวยดีนะ ถ้าฉันได้ใส่แล้วก็น่าจะสวยน่าดูเลยอะ แต่ว่า
ทำไมอ่ะ กลัวแล้วไง นี่ไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าอยากไปแข่งก็ไปแข่งเลย
ถ้าอย่างนั้นเธอไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยดินะนะไปด้วยกัน
บ้าเปล่า ไม่ไปด้วยหรอก
เอาเดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวก่อนไป
เยนี่ก็น่ารักดีฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้านนอก ที่จะแข่งเต้นบัลเล่ต์กับเขาด้วยเหรอ
แค่เงินซื้อรองเท้าคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกมั้ง
กลับไปอยู่ในหลืบเลยไป
เฮ้ย
ก็จะไปไหน
คิดว่าทำตัวประจบประแจงเฟิร์สไปวันๆแล้วเขาจะสนใจแกเหรอ
เย็นนั่นมันก็แค่รวยแต่มันไม่มีสมอง
อีเฟิร์สอะวันๆทำตัวกลาง
มันแค่ลูกมาเฟียคิดพวกเราจะกลัวหรือไง โอ๊ย
ว่าฉันได้นะ แต่อย่าว่าเฟิร์สเขา
อีนี่ โอ๊ย โอ๊ย
นี่หุบปากไปเลยนะ ลืมไปแล้วไงว่าฉันเป็นคนยังไงอะ ใส่หัวไปเลยไป ไป ไปสิวะ นี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอจะเป็นคนกล้าขนาดเนี้ย
ก็ ใครใช้ให้เขามาว่าเธอล่ะ
เราไม่กลัวพวกเขาจะว่าเธอว่าโง่เหรอ
เพราะเขาก็ มาฉันโง่อยู่ตลอดแล้ว
จะว่าไปก็ โง่นิดนึงนั่นแหละ แต่ว่า ฉันชอบนะ
This ain't a good time. Being in love time. It's been like this for a while. I gave you all my life. Stay till the sunrise when it's only us. Oh, let's be for real. Know you're scared to fall in love, but I want you still. I could put in all the work, I'll keep you from hurting. Baby, I'll always be here, even in 100 years. I want you still.